วันนี้ครับมากิน FC นะครับ มากินนี่นะ นี่
เดี๋ยวน้องเพิ่นก็มาอีกครับ
อัน ปตท. ไอ้กับ
ตำแซ่บ ตำแซ่บ ไก่ เห็นบ่ครับ
เอ้า คือบ่เอิ้นลูกมานำแหน่กับเมีย
เขามาหากินแถววัด อันนี้ของแซ่บนะ มากินเอง โตแล้ว
แซ่บสะใจเลย
ปลาแซ่บเลยครับ
แม่นครับ ก็ลืมสั่งข้าวตัวพี่
แม่นบ่
แต่ผมบอกขอ
เดี๋ยวสั่งข้าวก่อนเลย
สั่งกินได้ดอก
ไปเช็คห้องน้ำ ไม่ต้องจับ เดินไปเรื่อย เดินไปสุด ไม่ต้องจับนะ โอเค อ่ะ ที่ตรงไหนทีนี้ ที่เด็กไม่มีอ่ะ เดี๋ยวพ่อจับให้นะ แป๊บนึงนะ FC วันนี้เราพามาบ้านนะครับป้าตองกับลุงลานนะครับ ป้าตองบอกว่า เฮ้ย มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งสดจากนะครับ จากทะเลเลย เดี๋ยวจะพาไปกินกุ้งสดที่อมก๋อยนะ <laughs> ขึ้นยังไงวะ กุ้งสด จัดเลยดีนะ นี่ไง มีแช่น้ำปลา แซ่บนะครับวันนี้ ตั้งแต่กับแกล้มเลยวันนี้
เล่นข้างล่างหนูเล่นเลยได้เลยครับ
เหลือผัดเผ็ดกบ
ขออนุญาต
เดี๋ยวเราไปชมกัน
แต่บ่ได้สั่งหมึกให้ แม่นหมึกบ่แซ่บนะ เขาเลยบ่สั่ง เป็นเหลืองเขา
นะ
แกะไม่ได้ค่ะ
อันนี้จะไปนอนเกาะสมุยอ่ะ ฟูลมูนปาร์ตี้อ่ะ ไปไหม ไปปะ ผมเนี่ยไปแล้ว
ไปมาแล้วเหรอคะ
เนี่ยกำลังจะไป ไปเวลาซะ ขออนุญาตผู้ปกครองไปบ่ ผู้ปกครองเพิ่นมาให้ไปบ่ เล่นไปลูก
เรียนที่ในสีขอนี่บอก
ไปถึงบ้านลุงลานแล้ว รถแทนพี่นัทนะ พี่นัทโตเกินกว่าที่จะเล่นแล้วมั้งนี่ ไม่เล่น
อยู่เหมือนเดิม
นะ
เหมือน
เหมือนเดิมนะ บอกว่าเอาเบาหลาย เอาน้อยๆครับ มีชอยเชียร์ด้วย เวลามันยกเรียกตักยกไงอ่ะ งาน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 จับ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  งาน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  เอ้ย ว่าเจ๊ได้รถตักไว้เลย งานงานงาน
แม่ได้ชื่อเยอะแยะให้
เยอะแยะให้นะ
รถใหญ่ รถใหญ่สีอะไรนะ
สีอะไรลูก
อันนี้รถสีอะไรนะ
รถสีอะไรนี่
ไม่ใช่รถหนูสีอะไร
สีอะไรนี่
สีอะไรนะคะ
สีเหลืองนะ สีเหลืองนะ
ของฉัน สั่งชั้นเดียว
เฮ้ย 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 เฮ้ย